Alright, everyone. It's almost time to begin your journeys in the Pokemon Scarlet and Pokemon Violet games. Are you ready? You'll get to call raise them, and your them. As you embark on an adventure where the familiar charms of the Pokemon series evolve into a new experience, you'll take part in an independent study program called the Treasure Hunt. And you'll search this world for a precious treasure of your very own. But hey, at this point, you probably knew <coughs> already, right? Here's something we hope even you well-informed viewers <coughs> <coughs> will enjoy. Hey, <coughs> four particular trainers. Hey, lưỡi sóng đa lẳng ngủ. Now, let's <the> adventure. <coughs> oh, sùng tùn Oh, hà la sẽ mến à. Đồn của nè. This trainer is battling a Pokemon called Lechonk. Lechonk is a gourmand. จับแน่นอนตัวนี้เท hey. อยา่าไมาสปอยร่างสองห้ามเลยตัวเนี้ยอยากรู้อยากรู้อรไอ้อยูนี่ด้วยไอ้วิก็ตด,ด้วยตอนนั้นแน่นอนจับแน่นอนเท hey. อุมิดิกดาโอ้รัสอะไรมันได้เร็วขนาดอะไรนะ่ะนั่นดิหรือไอ้นี่คือเป็ดเลเวลเก้าสิบ เดี๋ยวเดี๋ยวโอเวอรอันนี้ผมต้องบอกอยู่เนโอ้โห90เบาจังนะแปลงมาทำไมอะไรเดินตกลงไปเลยได้ไหมคืออะไรเนี่ยคือเฮ้ยอ๋อมันคือเลทล่ะ ไม่ใช hmm. ่เลเยตเลยเป็นแค่แบบเทราป่าอ่าแต่เมื่อกี้เป็นพื้นสว่างสวยอยู่เลยคือแบบมอนบอสอะะแล้วเดินไปเจอดุ่มๆเจอตัวเล็กๆหญ่เลยโอ้ยมาเรียนได้ดูเหรอเฮ้ยมันก็ทับอยู่แล้วนะ Wild its มีท่าบินด้ท่าบินไปนะล่างสองสามสี่ห้าสี่ห้าให้มาไหมีกาเอ็กซ์มกาไวาี์ฮาดูโตโอเคลผู้ชายชื่อฮาดูโต เธรอาไายามีแล้วมันจะจับมาได้เลยหรอมีล็อกด้วยมีล็อกสตารไทยด้วยนี่อย่างที่เดาไงที่บอกว่าอันนี้เราบอกออโต้บัตเทินี่คนเขาด้เ,าเราบองออดเฮ้ยโอ้ยม่คันี่เลโอที่โยฆ่าซึ่อไม่ยไม่ นี่แอร์ระบบออโต้ที่เขาด่ากันเขาบอกอโโไม่ใช่หมูสมัยก่อนนะผมเวลต้องนานแล้วไงสนุกไหมตอนเวลล์อะสมัยก่อนสนุกไหมเออสนุกปะล่ะแค่ปวดจะให้ลำบากเหมือนกันทำไมสุดท้ายมันไปตีบอสมันก็ออโต้มาอยู่ดีบ้าว่าอ,ะ,อะไรไปเหตุเอออันนี้มันออเต้ร์มอนกำกับอ๋อหลอกเดินทาง <laughs> no <Then we laughs> <can come laughs> <top> the legendary <laughs> <Moon> Pokemon and get going and what have we here it's a base belonging to team star the school trouble elotanto monjimen street one of the three major stories that will make up your paldean adventures will unfold in bases like this one 30 team star our trainer rang the bell and barged into the base เราโคตรโหเโ้สางไปตีกว่าแล้วนเฮ้ยวิกลตวิกลตวิกตเขาเทพอ่ะไม่งี้ยอ๋อแล้วคือไอเราสามารถสู้กับไอพวกเทนเนอร์นี่แบบมันก็ปล่อยมอนมาให้สู้เลยไม่สู้ไม่ปลาแต่มันแบบว่าตึงดึงดึง It's easy to see why she's a boss. Time for these trained up Pokemon to battle. You'll have to wait for your own adventure. Lott, uh. Lott to a one, to one, battle like this. <laughs> hey, to this right? Now let's begin yeah, on another trainer. Oh, How's her adventure going? Aha, uh -huh. she's using the TM machine at a Pokemon Center. TM machine. What? เอ้ยสร้าง TM ได้เองเอาของที่ด r o จาก d r จากบอดเมื่อกี้ใช้หลีกพอยเด้อคืออะไรล่ะนั่นอะไรดียไปทำหวยลัวมั้งอ้ยมีเห็นมีเอเคนหลีกพอยเลยเมื่อกี้อองโอ้รึตตตตต โทม่าจะมีคอนสเตอร์มาไหมยินดีด้วยค่ะเฮ้ยโอ้ยอยู่หลอนเกินที่อะแม็งซ์รับโอ้โหโอ้คุณหันตาได้ร้อยไปสิบภาษาโอ้ผมเป็นเกาะอยู่หลอนเกินอ่ะปู่แก้มแดงอืมมันท้าศึกไม่ใช่หรอเออะไรของเองเนี่ย อ่ะแล้วแรงซะด้วยคืออะไรจับได้เอะเอามไแปลงล่างโอ้ขี้งไม่เพ้แล้วอ่ะอีซีอ่้านังโอ้ทำไมท่านรทาท่าน่าอทมกงอ้ไ่าานากจังโอ้ทานอม่าโอ้างเอนกากอมาาอ ชื่ออะไรวะกิลาฟริกสายญี่ปุ่นอะไรนะชิลลิก้าอ้เพื่อนไปเล่นด้วยใครฮึไม่มีเช่ไ ก็ว่ามันวัดโอ้โหโอ้โหเฮ้ยตัวเที่ยังไงวะใส่ชุดมาร์คอดเลยนะเฮ้ยอย่าไม่ใส่ฮูดผมามเอจีฟาริกเรียบมาสลับกันหายมันย้ายหาวันหัวเฮ้ยใส่ชุดมาร์คอดเลยแหละมันย้ายหาวันหัวโอ้โหแม่ตัวดีไซน์ที่โดนด่าแน่เลยตัวนี้เท่ตายใส่หัวมาร์คอดละ i ้าเยมีวิก u ตจะการ่ายังไงอะใครอัน a i กโหยากนะนอยา้เติอนตามหาฮิมาวาริเนี่ยโอ้โหโ e ้โหโอ้โหอยาก่าเจอคนซาดิษนะเออแกไม่รอดนี่ หมาฟิโดแต่ละเนี่ยทาพืชกดเทราพืชเนี่ยพืชไม่ละสภาพมกดเทราไฟมาทำไงเทราน้ำไปไงโอ้โหเดนี้กูไปโดนด่าแล้วเพตอนนี้คือมันคือท่าพืชยังไงล่ะี่พืชแล้วก็ใช่ท่าหินตา้กูไม่นี่เฟรี เขาทำยังไงเนี่ยเพิ่มสปีดด้วยทีลาสุท่าเป็นเบบีโดไอ้ยมันจะเป็นยังไงเบบีโดอไอเฮ้ยหมาบินพีอย่าหมาบินเราแต่งันก็โดนไอเฮสแม่ตายไปเลยหมาบินเพื่อมาเพื่อมาเอาตามาจ้องตา Between terrestrialized Pokemon. this trainer's heading into a hair salon to see how look at all How are you supposed to choose? And uh -huh. I kind of want to try that hair salon. now to complete the look. Plenty to choose from here, too. I feel like I could spend all day on this. นี่มันระบบ l g b t a พั่ว่าไงครับอันนี้ผู้หญิงอันนี้ผู้ชายผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงเออผู้หญิงอ๋อพวกมัน snap เซลฟี่อย่างเก่าเลยปีไหนแล้วเซลฟี่ควรเล่นแต่สมัยนั้นและอันนี้ผู้หญิงคฮ้ยนะ อ๋อระบบเดิมระบบเดิมอันนี้ระบบเอกวายเอาระบบเก่ากลับมาเอ๊ะือซันมูนซันมูนนี่ซันมูนซันมูนนจะได้ล้างับพีเจพีอยู่อันนี้ไปเดินเล่นได้เลยเนี่อ่ะไม่เหมือน้น่นเราพีเอโอวีอ่ะเป็นมอนตบหน้าเราอะนะ ได้ไงเฮ้ย <c oughs> ไข่ไปทางไหน,นแล้วกาทำอาหารจากไข่เลยนะหัวดไปบ่เฮ้ยอ่ะจะปเรยนทำแซนด์วิชแล้วมันสมจริงอยู่ในภาพนะ <c oughs> เนี่ยเฮ้ยอย่าใส่มั่วนักเรียน เอเ๋อเฮ้ยทิ้งเฮแล้วเด้อต้องหมุนไหมหมุนหมุนหมุน,หม,น,ห,มน,ห,มนหมุนด้วยหมุนหมุนหมุนดิใส่ใจด้วยอา๋อา็ไม่ <laughs> อร่อยคือ <c oughs> อะไรวะขลับไอ้เกียร์หน้าห <c oughs> น้าไม่โคตรไม่อร่อยเลยคืออะไรอะแล้วไม่หมอนมันลอยลอยลอยอยู่ไม่เหมือนไอ้ข้า,ขาวก่อนเท่กว่าเลยเออ จะบินอยู oh. ่ไหนเป็นเที uh. ่ยวเลือกสุดท้ายเนี่ยมาทั้งหมดเลยอมันตัวใหญ่นัะเฮ้ยเกงกาเราไม่เกงกาต้องพลิกซี่ กลัวแล ت ت ้วจ้าเ่อรับใส่บีมไอ้ยยีรามนี่ท่ทามันดีไั Rat งจิตนอมอลอะไม่รู้เปลี่ยนเป่ะเอา จะรอวอลลี่ได้ไงมันก็เหมือนเลดบมก็เหมือนเล็เออวิ่งกันเชีอวเชีวเชีวเอาจามาเชีเยได้แบบมันไม่ตายก็เชียได้อะเชียร์ยวได้ด้วยโอ้ยเพยนเนอร์มันโกงอย่าง อย่างนี้บางคนที่ยืนเอาตัวแทงมาแล้วกดเชียงเดียวอะโหดอ่ะแล้วมันงงแล้วอะทำไมทำร่างมง,งงเมื่อกี้อ่ะจับมันทำไมอะไร มันมีหมุนด้รอไม่ no? Nein, ผมไม no? ่ลุกผมจะไปเล่นเองฝนตกแล้วอเคเวอร์ที่ผ่านมาที่เน้นเน้นแต่เล่าเล้นี่นะ เราหมายถึงระบบกะเกมเรื่องไม่มีเลยสักเทลเลอร์เดียวเ,เรื่องเป็นไงยังไม่รู้เลยรู้แค่มันจะเป็นล่าสมบัต,ติเรึงก็เดือนหน้าแล้วเอ้าจบแหละไปดูนี่หน่อยเดย o f ฟ i c i a l w e b s i สาเป็นไงเทเลอร์ Taylor. ก็มีเพิ่มเติมมาคือเหมือนอธิบายระบบเดิมไปแหละเออก็ส่วนใหญ่เป็นรีแคปนะแล้วก็เปิดมอนร่างใหม่มาให้ตัวหนึ่งให้คุณโอ้ว้าวอเป็นยีราฟใส่ชุดคอสเพลย์อืมใส่ฮูดเป็นเอจี้นี่ไงอย่างที่ Normal น o r m ม l นี่อ๋อนี่ยเหมือนเดิมลองน็กเปลืมมอนเปิดมอนคอยนี่คือไรคัตจิ้ว คัตชิวคัดชิว,ชวมันจาาหรือเปล่ากินเบอร์รี่จะกินอีกรอบอ่ะโอ้กินซ้ำกินซาาโคตรทีอท่อะไรตัวสูงขึ้นเลยมีอาร์เมอร์เทียลด้วยนี่กับตีทีใช้พลวัตย์ยิยไม่ได้อ่ะว้าวโนโมเฟกเอาอ่ะ no นี่มันอันเดียวไงนี่นู่วอ่ะไอซายคิดคืออะไรอันใช่ปะ ใช่ใ,<ส>ใช่ใสกิ๊กใส,ใสกิกใสกิ๊กที่มีดเรียนมาก็เนี่ยเทนี่ไงปลาไหลส่วนปลาไหลส่วนรายท่าอะไรอ่น้ำน้ำมันเดียวรอดูล่างสองอื่ะที่เขียจบบ่ายจึง